รู้ไหมทำไงให้ฟาร์มได้ rune ระดับสูง
ไม่รู้ ไม่รู้เนี่ยนี่คือใช่โอ้ยโคตรเจ๋งว่ะเอามาเงกาขึ้นมา ปึ๊บให้คะแนนปุ๊บนี่
ไม่ไม่ใช่ละ
เจ๋งว่ะ เฮ้ย
เทคนิคฟาร์ม Hight Rune ก็ผมเพชรหน้าวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเนาะซึ่งผมใช้แล้วก็แบบได้ผลดีมาก แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้กับการหาไอเทมอื่นๆได้อีกด้วยเนาะ พอเพื่อนๆเนี่ยเป็นกันใช่ไหมไปฟาร์มจุดหนึ่งแม่งพอเราไปฟาร์มไม่ drop แต่พอคนอื่นไปฟาร์มโอ้โห drop ได้ drop ดีจนบางครั้งรู้สึกว่าโอ้โหแม่งกูนี่ดวงกุดหรือเปล่าวะไปฟาร์มที่ไหนยังไงคนอื่นได้แต่กูไม่ได้เลยโอเคผมเข้าใจ อ่ะมาเข้าเรื่องกัน โดยผมจะแบ่งหลักการฟาร์มเป็นสามแบบใหญ่ๆเนาะ โดยข้อแรกเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆปรับวิธีการคิดในการฟาร์มเกี่ยวกับเกมเดโบก่อน โดยการฟาร์มแต่ละรอบแล้วก็แต่ละจุดเนี่ย ไม่ควรเกินหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเนาะสองนาทีนี่คือนานแล้วถ้าให้ดีสุดเนี่ยหนึ่งนาทีกว่าๆสักนิดนึง เพราะว่าถ้าเราทำรอบเกิน หนึ่งถึงสอง นาทีไปเนี่ยแล้วเวลาเราฟาร์มไปนานๆแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งกูก็ฟาร์มเยอะนะเว้ยทำไมไม่ drop อะไรดีๆเลยวะเออ จะทำให้การฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเหี้ยน่าเบื่อมากกูฟาร์มไปแม่งก็ไม่ได้ของดีเลยอะไรอย่างงี้ หรือถ้าจบรอบช้าแล้วก็ drop ได้ของดีจริงโอเคนั่นก็ถือว่าเป็นดวงเป็นผลพลอยได้ของคุณไป ข้อสองเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกที่ฟาร์มอย่างน้อย สองถึงสาม ที่เนาะเพราะว่าถ้าฟาร์มที่เดิมนานๆเนี่ยบางทีมันเกิดอาการเบื่อได้แต่ว่าเอออย่างน้อยมีอีกสัก หนึ่งถึงสอง ที่เพื่อที่จะสลับอารมณ์เราให้แบบให้รู้สึกไม่เบื่อเกี่ยวกับการฟาร์มอะเนาะ ข้อที่สามเนี่ยคือไฮไลท์เลยด้วยเพื่อนๆแบบตั้งเป้าไว้เลยว่าเอ้ยไอ้เชี่ยแม่งในหนึ่งร้อยรอบในสองร้อยรอบในสามร้อยรอบ ในห้าร้อยรอบหรือว่าในพันรอบเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งยังไงมันต้อง drop item ที่กูต้องการอยู่แล้วเว้ย เออการคิดแบบนี้เนี่ยจะทำให้การฟาร์มแบบโอ้โหแม่งสนุกมากเมามันมากพอเราฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะเจอไอเทมหายากขึ้นพอเราเจอไอเทมหายากขึ้นเราก็จะสนุกเกี่ยวกับการฟาร์ม ในครั้งถัดๆไป ก็เป็นสามข้อเนาะที่ผมใช้ในการหาไอเทมหา rune ดีๆขายในช่วงแรกๆได้อะเนาะซึ่งเพื่อนๆแบบแม่งก็สามารถเอาไปปรับใช้กับเพื่อนๆได้เองเว้ย ก็ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆได้ฟาร์มแล้วเจอไอเทมดีๆหายากได้ดีขึ้นเนาะโอเคครับก็ถ้าตรงไหนยังตกหล่นหรือว่าควรจะเพิ่มควรจะเสริมอะไรให้ดีขึ้นให้เพื่อนๆเข้าใจขึ้นโอเคคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยหรืออยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะเพื่อนๆกัน รับฟังทุกความคิดเห็นเว้ย เราเก่งไปด้วยกันเนาะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแบบ เอ้ย trick ดีๆ เพื่อเพื่อนๆ โอเคครับ ลุยครับ นักรบเนฟาแลมทุกคน